พายุลูกใหม่ขึ้นฝั่งเวียดนาม ยี่สิบสี่ กันยายน เตือนน้ำล้นตลิ่ง เร่งขนของขึ้นที่สูง โดยนะครับก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวัน รวมถึงในด้านของการคาดการณ์เส้นทางของพายุจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบ ดับเบิลยู ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน และจะส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย โดยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไป รวมถึงการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า การคาดการณ์เส้นทางของพายุจะเป็นเช่นไร และฝนในช่วงคืนนี้จะมีบริเวณพื้นที่ไหนที่ตกหนักบริเวณพื้นที่ไหนที่ตกนานตกแช่ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูในด้านของการแจ้งเตือนจากบริเวณอำเภอบางระกำนะครับ โดยนายอำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ได้สั่งการกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ฝากช่วยกันดูแลพื้นที่ สำรวจตรวจสอบ จุดระบายน้ำในห้วยหนองคลองสาขา คลองไส้ไก่ต่างๆ เนื่องจากนะครับเมื่อคืนนี้ได้เกิดฝนตกหนักที่บริเวณอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย และถนนสายคีรีมาศกำแพงเพชร โดยน้ำได้เต็มทั้งสองข้างทางแล้วนะครับในขณะนี้ ซึ่งน้ำแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะไหลลงสู่คลองสามพวง และมาลงที่บริเวณแม่น้ำยม เหนือปตรวังสตือ และนะครับส่วนที่สองบ่าเข้าท่วมทุ่งนา เขตอำเภอกงไกรลาศ ตำบลหนองตูม ตำบลกง และในเขตอำเภอบางระกำ ได้แก่ตำบลคุยม่วง และตำบลนิคมพัฒนา ไหลลงไปที่บริเวณตำบลบึงกอก และตำบลชุมแสงสงคราม โดยนะครับต้องสังเกตและดูว่าจะมีน้ำไหลบ่าเข้าสู่บริเวณอำเภอกงไกรลาศมากน้อยเพียงใด ขอให้จับตาและเฝ้าระวังนะครับ ในเรื่องของการเตรียมการน้ำท่วมน้ำหลาก และเตรียมการขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูงนะครับ เพื่อป้องกันในด้านของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับส่วนนะครับในด้านของบริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะที่บริเวณละหาร บ้านค่าย ได้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรหลายหมู่บ้าน รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านเส้นทางได้ โดยชาวบ้านได้ช่วยกันบรรจุกระสอบทราย ไปเสริมผนังกั้นแม่น้ำชี ให้สูงขึ้นอีก เพื่อลดมวลน้ำที่จะไหลเข้าสู่พื้นที่ ซึ่งนายธีรพงษ์พิงค์ชัยภูมิ ผู้ใหญ่บ้านท่าแกล้ง หมู่ที่เก้า ตำบลลุ่มลำชี อำเภอบ้านเข้า ซึ่งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านได้ให้สัมภาษณ์ว่าในปีนี้น้ำท่วมในพื้นที่หนักที่สุดในรอบ สิบ ปี ขอบคุณภาพข่าวจากช่อง เจ็ด เอช ดี และเพจชัยภูมิลูกพญาแล ชัยภูมิซิตี้ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้ โดยฝนมากที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งและฝนตกหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคตะวันออก ส่วนฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมแช่อยู่บริเวณภาคกลางทางตอนล่าง กำลังจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณประเทศเมียนมา บริเวณอ่าวมาตาบันโดยนะครับจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยง ที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทานน้ำไหลผ่าน ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมทะเล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเลย ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ภาคกลางจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม พระนครศรีอยุธยา อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ตรัง และสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักบางเขตบางพื้นที่เข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะครับหลังจากนั้นในด้านของการคาดการณ์ฝน เจ็ด วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน โดยนะครับในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่งผลให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนเพิ่มมากขึ้น จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ เนื่องจากนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนกลาง ในอีก สอง วันนะครับ คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน และจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในระยะต่อไป จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ในบริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยง ที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ส่วนชาวเรือนะครับขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนหลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง ภาคใต้ทางตอนบน จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ บริเวณภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดยฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามา ในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน ต่อไปนะเขาจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไปโดยคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศลาวทางตอนกลางจนถึงตอนล่างและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก กันยายนและจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณภาคกลางและบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างลงสู่บริเวณอ่าวมอตมะบริเวณประเทศเมียนมาต่อไปและจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณประเทศอินเดียต่อไป ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับซึ่งนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับขอให้จับตาในด้านของการพัฒนาตัวที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไป คืบหน้ายังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับฝนที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ